เฮ้ย เฮ้ย
มึงคิดว่ากูเป็นใคร เป็นเงินกู ไม่มี
ก็กราบสวัสดีพี่ๆทุกคนเลยนะครับผมฟลุ๊ค forest นะทุกคนวันนี้เนี่ยผมก็มากับลุงเพชรนะทุกคน ซึ่งผมเนี่ย ได้เล่าข่าวให้ลุงเพชรฟังแล้วนะว่าจะมีเพชฌฆาตเนี่ย หลายนายเนี่ยเข้ามาเอ่อล่าหัวลุงนะทุกคน ลุงคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ครับ
อืม ก็ไม่รู้นะ ไอ้พวกนี้ กูก็ไม่ค่อยจะเห็นด้วย
ใช่ครับเพราะว่ามันมันมันหายไปนานมากเลยนะตั้งแต่ลุงเนี่ย
ใช่แล้ว
โดนมันสกรรมรอบนั้นเนี่ยคือลุงก็เปลี่ยนไปแล้วมันก็หายไปเลย
ใช่
คือมันหายไปเลยครับทุกคนผมไม่เข้าใจว่ามันหายไปไหนนะ
และรอบเนี้ยเนี่ยกูไม่รู้เลยว่ามันมาหากูทำไม
ใช่ครับเพราะว่า
มันต้องการอะไรแน่ๆ สักอย่างหนึ่ง
มันไม่ผมไม่รู้นะว่ามันต้องการอะไรนะทุกคนแต่ว่า
อืม
ผมเนี่ยจะ เดินเข้าไปสำรวจกับลุงก่อน
อืม
ถ้าเจอมันเนี่ยผมเนี่ยจะใส่มันเลยนะทุกคน
ลอง ลองไปเดินดูก่อนถ้าเจอมันเนี่ยต้องจัดการมันก่อน
แต่ว่าผมได้ยินท่านองครักษ์บอกว่ามันมาสิบคนแต่ว่ามันเท่ากับกำลังสองร้อยนายเลยนะครับ
อืม เฮ้ย
กำลัง
ถ้าเจอเยอะ เราก็ต้อง ดูลาดเราก่อนให้มันอยู่ตัวคนเดียวแล้วเราค่อยจัดการมัน
ครับผม ต้องจัดการทีละคนนะพี่
ถ้ามันอยู่กันเป็นกลุ่ม เราตายสองคนแน่
ๆครับ
เออ
โอเคลุงเดี๋ยวผมจะให้ลุงเนี่ยพากันไปนะทุกคนเดี๋ยวผมก็จะตามลุงไปด้วยถ้าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยผมจะเข้าช่วยลุงให้ไวที่สุดนะ
เออแล้วไอ้องค์ลักษณ์นี่เองเจอที่ไหนวะ
องครักษ์ผมเจอที่เขาด้านฝั่งนู้นเลยครับลุง
เออเหรอ
เขาเป็นองครักษ์ของท่านพญานาคาครับ
อื
เขาฝากมาบอกว่า
ม
เรื่องเรื่องนี้ครับเขามาฝากบอกให้ให้บอกท่านให้ไวที่สุด
อืม
เพราะว่าผมคิดว่ามัน ลุงเนี่ยไอ้ที่หายไปรอบนั้นน่ะที่ลุงหายไปรอบนั้นเราโดนพวกมันสกรรมอ่ะ
เออ
ผมเห็นเขาบอกว่ามันมีคนจะตามล่าลุงโดยเฉพาะเลย
อืม
ในกลุ่มนั้นอ่ะมันมีคนหนึ่งที่แค้นลุงมากผมไม่รู้ว่ามันเป็นเรื่องอะไรนะอันนี้ผมไม่รู้นะทุกคนแต่ว่าต้องรอดูนะ
เออ เดี๋ยว ไปล่ามันดีกว่า
ได้ครับทุกคนเดี๋ยวผมพาลุงเนี่ยไปตามหาเพชฌฆาตนะ แต่ถ้ามันเยอะเกินไปเนี่ยพวกเราจะได้แค่ลาดเหลานะทุกคนโอเคเดี๋ยวผมพาพี่ๆเนี่ย ตามไปกันเลยดีกว่าไป ทุกคนครับตอนนี้ก็
ต่อไป
ใช่ครับลุง
ก็ดีนะเดินไม่มีเสียง
ผมก็พยายาม จะช่วยลุงทุกวิธีทางนะทุกคนเพราะว่าผมรู้ว่าเพชฌฆาตเนี่ยมันโหดแค่ไหนนะ เราเราเราต้องเดินไปข้างหน้านู่นไหมลุง หรือว่าเราต้องไปทางไหน
เออ เดินมาทางนี้แหละ ถ้า จะเจอยังไงไม่ต้องเจออยู่แล้ว
ถ้าเจอต้องเจอใช่ไหมครับ
เออ หลบหลีก ไม่พ้นหรอก
ลุงชัยก็โดนล่าเหมือนกันอะ
อืม
ที่ผมเห็นนะนะ
ใช่
เพื่อนลุงอะ
เฮ้ยนี่มันถาวันอะไรวะเนี่ย
อันนี้น่าจะเป็นเถาผูกหรือเปล่าครับ
ไม่รู้อ่ะ
นี่มันเถาวัลย์ผูกนะทุกคนดู
ช่างมัน ไอ้นี่ ไม่ค่อย สวยสักเท่าไหร่ขาดเจนี่สวยกว่านี้เยอะ
ที่ลุงเจอนี่ สวยสวยเลยใช่ไหมครับ
อืมเอ็งเคยเจอประตูผีปะวะ
ประตูผีผมเจออยู่นะแต่ว่าแบบสวยๆนี่ผมยังไม่เจอผมเจอแบบอันใหญ่ๆอย่างเดียว
ข้าตัดมาท่อนหนึ่งแต่ตอนนี้ ข้ากำลังทำพิธี ข้าว่าก็จะให้เอ็งนี่แหละเอาไว้ติดบ้านการพวกพูดผีปีศาจ ให้ไม่เข้าบ้านเอง
อ๋อ นี่ไหมครับลุงประตูผีแบบอันนี้ไหมครับนี่นี่ลุงนี่ ที่อยู่บนเนี้ยบนต้นไม้ต้นเนี้ย
ไอเนี่ยเหรอ
ใช่ครับเนี่ย นี่เป็นบนบนยอดมันเห็นปะข้างบนมันมีรูอีกอันหนึ่ง นี่ลุงดูฝั่งนี้ดิลุงจะเห็นชัดเลย
อืมไหนวะ
นี่นะทุกคน ตรงที่ผมชี้เลยนะ
ไหน
นี่นี่เห็นไหม อันนี้ใช่ไหมเฮ้ย
เสียงใครวะ
มึงจำกันได้ไหม
เฮ้ย
ไอเนี่ยแหละ เพชฌฆาต
เพชรนี่วะ
วันนี้ กูกับมึง จะมาแตะทางเรื่องเก่ากันแต่น้อย
รอบนั้น
กู
มึงไม่เข็ดหรอวะ
ควักลูกตาของมึง เอามาใส่ของหลวงตาของกูแทน
มึงคิดผิดแล้วเว้ย
มึงจำได้ไหม มึงอยากเจอกู มึงตามมา แน่จริงนะ
เฮ้ยไอ้ห่านี่มันไม่คิดว่ามันแน่แค่ไหนวะ ฮะ
อยากเจอมึงก็ตามมา
ไอ้พวก
ครับผม
มึงพร้อมใช่ไหม
เอามันไปไหนแล้วอ่ะลุง
มันพาไปข้างหน้าไม่รู้ว่ามีพวกมันหรือเปล่า
ใช่ครับ
แต่กูไหว ตามกูมา
ตามลุงไปนะ
เรื่องเท้าวัน คอยว่ากัน
ได้ครับลุง
กูมีไอ้มึงแล้วอันหนึ่งตอนนี้
โอ้
กูกำลังทำเศษ
ขอบคุณครับลุง
หาอยู่ เอาไว้ปกป้องมึง
อ๋อมันมันช่วยเราจากพวกสิ่งไม่ดีใช่ไหมครับ
เออ กูก็เข้าป่าด้วย
อ๋อ
ไปเจออะไรเยอะแยะ เดี๋ยวมันตามไปบ้านมึงเดี๋ยวมันจะแย่เอา
ใช่ครับลุง ใช่บางทีเนี่ยผมรู้สึกว่าเหมือนมีคนตามไปบ้านแต่ผมไม่ไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรยังไง
อืม
แต่มันเป็นแค่ความรู้สึกของผมนะ
เออ
แต่ผมคิดว่าเนี่ยมันอาจจะเป็นพวกไสยเวทมืดหรือว่าผีอะไรพวกเนี้ย ผมก็กลัวเหมือนกันนะลุง
มึงอยู่ไหนวะ
อยู่มันก็หายไปเลยเว้ย
คอนี่หัก จริงๆเว้ย
โหต้นไม้น่ากลัวจัด มีแต่หนาม โห
มันไปไหนของมันแล้ววะ
ฟ้าหลังฝนนะทุกคนตอนนี้ ยังไม่เห็นมันเลยลุง
ก็นั่นนะสิ มึงดูหลังให้ดี
ครับผม
นี่มันเส้นทางอะไรวะเนี่ย
โอ้นี่น่าจะเป็นเส้นชายแดนหรือเปล่าครับถนนเส้นนี้
อืม
ฝั่งตรงเนี่ยฝั่งข้างหน้าเนี่ยเป็นไอ้เนี่ยลุง อันนี้เป็นฝั่งฝั่งบ้านเราฝั่งประเทศไทยแต่ที่เราเดินออกมาเนี่ยเป็นฝั่งพม่า
ใช่
โอ้แต่บรรยากาศที่นี่รู้สึกแปลกๆนะ ผมรู้สึกว่าบรรยากาศมัน
หมดเลย
ครึ้มๆนะ
ใช่แล้ว
แต่ลุงแต่งตัวเซตนี้โคตรเท่อะ ผมโคตรชอบเลย
อืม แต่มันอยู่ไหนตอนเนี้ย กูอยากรู้จริงๆ
ลุงระวังตัวด้วยนะครับ
เฮ้ย มึงอยู่ไหนวะ อยากจะลองดีไหม
ตายไปข้าง
มึงอย่าพูดมากมึงเข้ามาเลยดีกว่า
เฮ้ย เฮ้ย
มึงคิดว่ากูเป็นใคร ฮะ เฮ้ย
ว่า
มึงคิดว่ากูเป็นใคร ฮะ
เฮ้ยแรงมันเยอะจัง
มึงคิดว่ากูเป็นใคร
แรงมันเยอะ
มึงคิดว่ากูเป็นใคร ฮะ
แรงมันเยอะจัดเลยลุง
มึงนี่เหรอวะที่จะฆ่ากูเก่งนะเก่งนะ กูก็คิดว่าไอ้เด็กเมื่อวานซืน
ไอ้พวกมึงมาวะ บอกให้มึงรู้เลย
ไม่บอกใช่ไหม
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 ไม่บอกกูเหรอฮะ
มึงจะบอกไม่บอก
คนอย่างกู เสียชื่อได้แต่เสียเกียรติไม่ได้เว้ย
มึงจะเอายังไง
มึงจะบอกไม่บอก
มึงอยากรอดหรือมึงอยากตาย
มึงก็ต้องตาย อ้า
ฮะ กูให้มึงพูดอีกทีหนึ่ง ว่าใครสั่งมึงมา
อะไรมันเยอะจริง
ฮะ ล็อกมันไว้
ผมว่า
เอามันมา
ผมว่า เอาไปต้นไม้ไว้ก่อน
ล็อกมันไว้
เดี๋ยวมึงกับกูไอ้เจอดีกันไหมอีกแน่
เฮ้ยยังปากดีอีกโดนจับอยู่
นี่เหรอ นี่เหรอ
ปากดีเหรอ
ฮะ ไอเด็กน้อย มึงแม่งยังอ่อนหัดเว้ย มึงสมัครเป็นเพชฌฆาต กระจอก เฮ้ย กูให้มึงพูดใหม่นะเว้ย ว่าใครส่งมึงมาถ้ามึงอยากรอด
ใครส่งมาวะ
มึงฆ่ากูเลยดิเว้ย ฆ่ากูเลย
กูไม่ฆ่ามึงหรอกกูจะทรมานมึงเล่นๆนี่แหละ ใจกูเว้ย ใจกู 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 ใจกู
เฮ้ยผมฟัง เฮ้ยผมว่าเราไม่ต้องปล่อยไม่ต้องปล่อยมันไปหรอกมั้ง
ไม่ปล่อยถ้ามันไม่พูดกูก็จะซ้อมมันอย่างนี้แหละ อ่า อ่า
เฮ้ยมึงจะบอกไม่บอก
ไม่บอกใช่ไหม
ไม่บอกเหรอ
ไม่บอกเหรอ ไม่บอกเหรอ มึงจะบอกได้ยัง
จะบอกได้ยัง
อย่าให้กูหลุดไปได้ แล้วมึงได้เจอดีกับกูแน่
พวกเพชฌฆาต
เดี๋ยวมึง ไล่ต่อไป
มันยังโดนจับอยู่เลยมันยังปากดีอยู่เลยลุง
ถ้ากูเป็นไรขึ้นมา พักพวกกูออกตามล่าพวกมึงแน่
ลุง ผมคิดวิธีออกแล้ว ผมว่าเนี่ยเอามันไปนี่ไหม ไปไว้ที่เมืองลุงแล้วก็ให้พวกเพชฌฆาตของลูกน้องลุงอะซ้อมมันไหม
ได้กูว่าต้องอย่างนั้นแหละ
ไม่งั้นเนี่ย ไม่งั้นเนี่ยมันจะแบบ
มึงไม่บอกใช่ไหม
ก้าวร้าวจัดเลย
เดี๋ยวกูจะให้คนในหมู่บ้านกูเนี่ยลูกศิษย์ที่มันเนี่ย รุมกระทืบมึงจนมึงต้องบอก
เป็นเงินกู ไม่มีวันทั้งพูดอีกเว้ย
สายตามันก้าวร้าวจัดเลยลุง
เดี๋ยวกูใช้วิชา
สายตามันเก่าอะ
ให้มันอยู่นิ่งกว่านี้ แต่อาจจะใช้ได้การไม่นานหรอก
ครับผม ให้มันนิ่งไปก่อนนะลุง แต่ผมคิดว่าเนี่ย
เฮ้ย
มันคงไม่บอกมันคงจะปากแข็งแน่ๆเลย
ตอนนี้ มันนิ่งไปแล้ว แต่ อาจจะใช้ได้การไม่นานหรอก
ครับผม
เดี๋ยวกูจะเค้นมันเอง
แล้ว ลุง เนี่ยผมว่ามันต้องโดนทรมานหนักๆนะถึงจะพูดเค้นพูดออกมา
ใช่ไงไอ้พวกเพชฌฆาตนี่มันไม่บอกที่อยู่มันไม่บอกที่เกี่ยวกับพวกมันหรอกมันยอมตายกับหน้าที่ของมัน
ต้องต้องให้ไปเจอเพชฌฆาตของลุงไหมผมว่า นี่นะทุกคนต้องให้มันไปเจอกับเพชฌฆาตที่เมืองลุงนะทุกคน
มึงโดนกูแน่ๆไอ้เด็กน้อย ใครที่จะมาช่วยมึงได้วะ เข้ามาในเมืองกูก็ตายหาหมด
เดี๋ยว เจอดีกันแน่
กูจะถามมึงอีกรอบนะ
พักพวก กู ตามล่ะ
ใครส่งมึงมา หากู
พ่อมึงไง
เฮ้ยมึงนี่ปากดีจังวะ ผมว่าถ้าลุงไปที่เมืองนะผมฝากเอาน้ำน้ำร้อนกรอกปากมันได้ลุง
ฮะ
นี่มันโดนน้ำร้อนกรอกปากมันด่านะลุง
ฮะ ไอเด็กนี่ ปากเสีย
เฮ้ยตัดลิ้นมันเลยไหมลุง
ใจเย็นๆเดี๋ยวมันพูดไม่ได้เดี๋ยวมันจะไปกันใหญ่
ถ้ามันไม่ยอมบอกนะ ลุงสังหารมันได้เลยนะครับลุง
มันก็ต้องอย่างนั้นแหละ
อย่าปล่อยให้มันรอดไปเพราะว่า
เดี๋ยวกูจะทรมานมันก่อน
ตนอื่นเนี่ยจะตามมาล่าเราอันนี้เรา ต้องรับมือแน่นอนแต่วันนี้มันวันตายของมึงมึงรู้เปล่า
ว่าอยู่แล้ว
คนอย่างกู ไม่เคยกลัวตายอยู่แล้วเว้ย
ไม่ต้องกลัวหรอก
มึงได้ตายสมใจแน่
มึงไม่ตายแน่ๆถ้ามึงไม่พูดความจริง
มึงไม่ยอมพูดความจริงมึงก็ตาย ผมบอกเลย
มึงรู้จักคนชื่อเพชรน้อยเกินไปเว้ย
ไม่ใช่เพชรคนเดิมอันเนี้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย กระจอก
เฮ้ย
เฮ้ย
มันหมดแรงนะทุกคนผมคิดว่า
เฮ้ย เดี๋ยวเจ้าพก
ครับผม
เดี๋ยวข้าเนี่ยจะเอาตัวมันไปก่อน
กูไม่ไป
ไอ้เพชรฆาตข้า
กูไม่ไป
จัดการมัน
กูไม่ไป
ฮ่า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 
กูไม่ไปเออเออ
ฮ่า แรงมีเท่าตดมา
เออ
ไป
เอ้าเหมือนจะหายไปแล้วนะทุกคน ผมคิดว่าลุงเพชรน่าจะเอามันไปส่งแล้วนะ แม่งปากดีจัดเลยนะทุกคนขนาดมันโดนจับเนี่ยมันยัง จะถีบลุงอยู่เลยนะมันก็ด่าลุงเนี่ยนะมันไม่กลัวจริงๆนะพวกเพชฌฆาตเนี่ย พวกนี้เนี่ยถูกฝึกมาอย่างโหดเลยนะผมคิดว่านะ โดนขนาดนี้ยังไม่เค้นปากออกมาให้พวกผมได้ยินเลยนะทุกคน โอ้โห พวกมันนี่น่าจะ ตายยากนะทุกคนแต่ผมคิดว่าผมบอกลุงละให้กลับไปเนี่ยให้จัดการมันหนักๆเลยนะ โอ้ เฮ้ย
เอา
เอ้าลุง
เอาเฮ้ย
ลุงไปส่งมาแล้วเหรอ
เออ กูพาไปส่งแล้ว
โอ้ โคตรไวอะ แต่แม่งแต่มันก็ควรโดนอย่างนั้นนะลุง
มันโดนแน่ๆไอ้เนี่ยนะ
เดี๋ยวลุงนั่งก่อนลุงนั่งก่อน ลุงนั่งคุยกับผมก่อนเหนื่อย
เหนื่อยอยู่เหนื่อยเอาการอยู่เว้ย
มันแรงโคตรเยอะตอนที่ผมล็อกมันนี่ผมล็อกแทบไม่อยู่เลยแต่ก็แบบพอไปได้อยู่นะ
เยอะ พวกเพชฌฆาตเนี่ย มันโดนฝึกมาอย่างดี
ครับ
ฝึกไม่ให้พูด
ครับลุง
ฝึกไม่ให้บอกที่อยู่ของพวกมัน
ครับผม
อ่า
โอ้แต่มันไม่ยอมเค้นไม่ยอมเปิดปากพูดเลยนะ
ไม่บอกไอ้พวกเนี่ย
แถมแม่งกวนอีก
แต่มันต้องบอกถ้ามันไม่บอกมันตาย
มันลุงคิดว่าถ้ามันไปอยู่ในเมืองนี้มันจะกลัวไหม
กลัวเมื่อ
ผมว่าต้องมีความกลัวบ้างเลยนะ
เมื่อกี้ มันยังร้องไม่อยากไปอยู่เลย
เพราะว่าเมืองที่เมืองลุงเนี่ย ลูกน้องลุงน่าจะโหดอยู่นะ ลุงสอนลุงก็เป็นคนโหดอ่ะผมคิดพูดแล้วอ่ะน่าจะสอนโหดอยู่นะ
เดี๋ยวมันได้รู้แน่ๆ
เออต้องต้องสมควรโดนลุงเพราะว่า เราต้องตามเก็บอีกหลายคนเลย
ใช่
มีอีกหลายคนที่เรายังไม่ได้ไม่เจอมันเลย
ดีนะวันนี้ มันออกมาตัวเดียว
ใช่ครับ
ถ้ามันออกมาสองตัวแล้วก็ มึงกับกูอาจจะไม่ไหว
ใช่ครับ
เอ้ยแค่ตัว
ผมคิดว่าเนี่ย ถ้าเรา จับมันไปเนี่ยแล้วมันไม่ยอมกลับไปรายงานที่มันมาลาดตระเวน
อืม
ผมคิดว่าเพื่อนมันน่าจะรู้นะว่ามันเนี่ยหายตัวไป
ใช่ไง
ลุงคิดว่ามันจะตามเราไหม
ให้มันตามมา กูอยากเจอพวกมัน
ครับผม มันตามมาแน่เลยนะลุง
มาเถอะ อ่า อ่า
อุ้ยนกบินมา
แล้วมึงจะไปไหนต่อ
ผมก็คงจะรีบกลับไปบอกเพื่อนๆเลยครับว่าเพชฌฆาตเนี่ยกำลังจะบุกกันมา
เออ ฝากไปบอกทุกคนเลย
ครับผม
ว่าช่วงเนี้ย เพชฌฆาต ออกตามล่าชาวบ้านด้วย แล้วก็ตามล่ากูมันเจอใครมันอาจจะฆ่าเลย
ครับ
ให้ระวังตัวให้ดีบอกเพื่อนๆด้วย
ได้ครับผมเดี๋ยวผมจะรีบ
เออ
กลับไปรายงานเพื่อนๆผมเลยเพราะว่าเพื่อนๆผมเนี่ยก็รอ กันแบบว่ารอผมด้วยอะผมรอฟังข่าวด้วยครับ
อืม
โอเคครับลุงงั้นผมไม่รบกวนลุงละเดี๋ยวผมกราบลาลุงตรงนี้เลย
เออ
งั้นก็
ไว้เจอกันเว้ยเจ้าฟุก
ได้ครับลุงสวัสดีครับลุง
เอ้ยไปเด้
ไม่ใช่ โอ้ ลุงน่าจะไปแล้วนะพี่ๆ โอเคครับพี่ๆเดี๋ยวผมเนี่ยจะรีบกลับไปรายงานเพื่อนๆผมก่อนนะ เพราะว่าเพื่อนๆผมเนี่ยจะเข้าป่ากันตลอดนะทุกคนผมเกรงว่าเพื่อนๆผมเนี่ยจะเกิดอันตรายนะ ต้องรีบไปบอกเพื่อนๆแล้วก็ คนที่ผมเนี่ยรู้จักก่อนนะทุกคนโอเคครับพี่ๆสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ๆนะครับที่คอยติดตามผมแล้วก็คอยกดไลค์กดแชร์นะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม ทุกคนครับตอนนี้ผมจะรีบเดินทางกลับไปบอกเพื่อนๆผมแล้วนะเพราะว่า เรื่องเนี่ยเกิดแล้วนะทุกคนตอนนี้ผมเนี่ยได้เอาไอ้เพชฌฆาตตัวนั้นไปไว้ที่เมืองลุงเพชรนะแล้วก็ ให้พวกเพชฌฆาตของลุงเพชรเนี่ยซ้อมมันให้มันเค้นว่าพวกมันเนี่ย ตั้งแคมป์เมืองอยู่ที่ไหนนะทุกคน ผม ทุกคนได้ยินไหมครับ เดี๋ยวผมจะต้อง รีบเดินกลับให้ไวที่สุดนะผมคิดว่าข้างหน้าน่าจะมี พวกเพชฌฆาตเนี่ย เฝ้ารออยู่นะทุกคนโอเคเดี๋ยวผมเนี่ยจะรีบพาทุกคนเนี่ยไปกันเลย เดี๋ยวเราจะรีบไปกันเลยดีกว่า ต้องไปทางนี้นะ ไป โอเคนะทุกคนก็ ต้องรีบไปบอกเพื่อนๆก่อนนะเดี๋ยวมันจะ เกิด อันตรายนะทุกคนผมต้องรีบไปบอกเพื่อนๆก่อนนะ เพราะว่าลุงชัยเนี่ยก็โดน ไล่ล่าเหมือนกันนะพี่ๆผมเนี่ยจำเป็นต้อง รีบไปบอกเพื่อนๆก่อนนะ โอเคครับพี่ๆเดี๋ยวยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมต้องขออนุญาตปิดคลิปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ย ค่อยว่ากันนะครับทุกคนโอเคไป